ครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับก็โดยความเคารพทุกคนทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพบกับรายการแรกนะครับ เป็นแฟนซีบัตรปัญหานะครับนกข้าวรวมทั้งหมดยี่สิบห้านก นะครับนะ เดี๋ยว ก็รอชมยกชิงกันนะครับ นี่กรรมการผู้นับคะแนนวันนี้จะเป็นผีที นะ
ครับขอบคุณครับ
ตามโดยพี่ต้นสุราษฎร์นะ ก็นกข้ารวมยี่สิบห้านกนะครับ เข้าชิงยี่สิบสองนกตกสามนกนะครับ
เบอร์หนึ่ง
สำหรับแฟนซีนะครับแฟนซี
สิบสี่
บัตรพนานะครับนะ
ฮะ สิบแปด ห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าวรวมกี่นกกันนะ ข้าวหมดไหมข้าวหมดนะสุดยอดจริงมีตัวไหนบ้างวันนี้
ทองแดงปลาลิ้มปลาเกลียว
ปากกิมปากเกี้ยวโอ้ยปากกิมมา ไม่คุ้นอู้เลยตัวนี้น่าไม่นะ
น่าแล้ว
น่าเร็วอ๋อ
เคยแข้ง
ครับ
หัวไปหัวแล้วกล้วยไปถ่ายแล้ว พี่เจ้าของ ไปถ่ายแล้วไปถ่ายแล้วนะยิบตัวข้าวพี่เจ้าของรายการโยนเลยนะครับ ยิบลวงมาใบใบได้ก็ได้
เบอร์สามครับ
ใบเดียวใบเดียว
เบอร์สามไหมครับ
เบอร์หก แล้วก็ไปลูกไปถ่าย สี่ ห้าหกไปถ่ายแล้วครับ ตอนเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไหนครับ
ศูนย์หกครับผม
เบอร์ชูนกเลยใช่ไหมครับ
พันฟรีครับ
อ๋อกันจริงครับกันจริงครับกันจริงครับ
ดีเลยชัดเจน หนึ่ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวครับอ๋อตัวนี้ครับตัวติ้งครับตัวติ้งจากสามโกครับ หนึ่งครับ สองครับอ่าจากไก่สามโกนะครับอ่า เบาลงยิบ มาเร็วมา มาเร็วสี่ดอกครับ อ่าต่อไปครับ โอ้ยก้อนกับก้อน
จริง ไปครับต้นสวยๆหนึ่งชุด
โอ้ยเบิ้ลช่วยครับเบิ้ลช่วยครับ
นับสอง สามสี่
สี่ครับ
สี่เบิ้ลสวยๆสองชุด
สี่ดอกครับ อ่าเบิ้ลช่วยครับสองจุดครับ
ดีเลย เก่ง ไม่สุด ผมไม่ให้ดูเร็ว
ยังยังไม่สุดนะครับโดยความเคารพหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอกครับหนึ่งดอกครับโดยความเคารพ
หนึ่ง ไม่สุด ไปครับ สองคำ
สองดอกครับ
ดีเลย
ไปครับ
เก่ง ย่าง นับหนึ่ง
มาแล้วครับจากขาย เอ็น เอส ทีครับต้องครับ
นับสอง สามไม่ขานสามหมดแล้วพี่ดีเลย
สามดอกครับ
จริงไปครับ
หนึ่งครับโอ้ยเบิ้ลมาติดตัวดอกลังครับ สองสามมาอยู่
นับสอง
เบิ้ลมาเร็วเบิ้ลมาโคเร็ว เบิ้ลมาโคเร็ว
สาม
ไอ้ยอไม่เบิ้ล
สาม
เบิ้ลไม่ชนครับ
ดีเลย
ตอนนี้สี่ดุงครับจากไข่
เก่ง ย่างย่างย่าง
ชิดชัดครับ
ทำอยู่นะ ไม่ใช่เจ้าของดูเลย ไปครับเพลงสามสำนวนนกครับบาง
มาเร็ว
ไปครับ
โอ้ยมาเร็วครับสองดอก
สำนวนครับสองครับ ดีเลย
อ่าโกนเสร็จแล้วครับโกนเสร็จแล้วหนึ่ง
วางก่อนก่อนก่อน นับหนึ่ง
ตัวนี้จากขายของแมวนะครับกอบสนามนก ขายการันตีครับ
สาม
สาม สี่นาตันสี่นาตัน
สาม
สามดอกครับ
ดีเลย
ไอ้ยา
กันยิง
โกนไปนิด ไม่รู้กันเหมือนกันไอ้ไม่
หนึ่งได้ดูบอยนับหนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่งอ่ะ ส่งเร็วครับ
หนึ่งเดียว นับสอง
ก็ สาม
สองหลัง
ลังนะครับลังนะส่งดอกครับ
ดีเลยดีเลยดีเลยกันยิง หนึ่งไปครับ
นี่ มาโคนึงเลยมาโคแล้วนะ
ผมให้สามสี่
อ่าสี่แล้วครับ
สี่
สี่ดอกครับ
ดีเลย
ต่อไปครับ
ไม่สุดเจ้าของดูเลย
ยังไม่ออกครับ
ไม่ใช่สำนวนเรียกพี่ด้วยความเคารพ
ยังไม่ออก
เรียกครับเรียกเจ้าของดูเลย
เรียกนะครับโดยความเคารพเสียงว่าครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไป
ดีเลย ชัดเจน ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นเรียก
เพลงเรียกนะครับยังเป็นเพลงเรียกอยู่
เรียก ไม่มี ดีเลย ไปครับผมไม่เหมือนกันพี่ตามดูได้เลย
หนึ่ง หนึ่งครับหนึ่งครับ
นับหนึ่ง นับสอง
สอง สาม
สาม
อ่าสี่ตรงตันครับสี่ตรงมาสี่ตรงมาครับสี่ตรงมาเร็ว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 
สี่
สี่อ๋อเกี่ยวหัวเกี่ยวตายครับตัวนี้
ดีเลย ก่อนผมยังไม่ได้ให้ หนึ่ง
หนึ่งมาแล้วครับ
หนึ่งเดียวยังไม่เบิ้ล หนึ่งเดียวสอง
สอง
กลางน้ำดูเลย สอง ผมให้ที่ใช่สอง
สองดอกครับไป
ดีเลย มาครับนับหนึ่ง
หนึ่งมาแล้ว
เนี่ยเกี่ยวเต็มเลย หนึ่งเดียว สอง
สอง
สอง สาม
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 สามดอกครับ
ดีเลย ชัดเจน
ตอนนี้จะ
ยังนะ
บี บี เอ็ม Farm กอสมุยนะครับ
เข้ากันตัวนะ หนึ่งไป
เออโขนึงแล้วมาแล้วครับโขนึงแล้วมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
สอง
สองดอกกับจุดเดียว
ว่าง นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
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 สองดอกครับ
ดีเลย หนึ่ง
เอทีอีกตัวครับสองครับ ตรงจ้ามน้องตรงจ้ามติดเต็มตัวจ้าม ตรงจ้ามน้อง
สาม
อ่าสามครับ
ให้เหมือนกันพี่ไม่ต้อง ครับผม ดีนะพี่เจ้านะ จริง
จะกายที่จัดอีกหนึ่งนกครับ
หนึ่ง สอง
สองครับ
สาม
สาม สี่ อ่าได้สี่สี่หนึ่งเลยตัวนี้ จะมีห้ามาไหมมาชมครับ หนึ่ง
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว เฮ้ย สอง
สอง ไปกับไปกับไปกับสามไปกับไปกับไปกับไป สามดอก
หลัง ดีเลย
ก่อนนะครับ
ไปครับพี่เจ้านะมันต้นยิงดีนับหนึ่งครับ
หนึ่ง สอง สาม มันต้องซี่แต่ตัวนี้ครับ จังหวะเลยซี่กับ
ไปครับหนึ่ง สองสาม
อ้าวยาตัวนี้ถ้ามาตะโกชนะเลยกินวัวเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับ อกเลยครับไปเรียบร้อยเลยอกดอกครับ ต่อไปครับ หนึ่งติดดอกล่างครับโอ้ยบึ้นช่วยตัวนี้ครับบึ้นช่วยเร็วมา สองเร็วอย่าหยุดไม่บุญจ้ะ ไม่บุญเจ้า จึงบึ้นไปไหนเนาะ อ่าเร็วอ่าตีจ้องเร็ว อ่าดอกกับตีจ้องกับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตีหนึ่งเป็นนกดอกนะครับหนึ่งนกแล้วก็ตีจ้องเป็นตีอาดอกหนึ่งนกนะครับ ตัวนี้เจอได้เบสครับ เจ้าปลาเกียว ที่หนึ่งนกดอกนะครับเจ้าปลาเกียวจาก เอ็น เอส ที Farm ตัวนี้ เบิ้ลดีเบิ้ลดี ซึ่งตีซ่องตีซ่องตัวนี้ไหมอาดอกอาดอกใช่ไหม นกเจอได้ครับ
นกชื่อข้าวไว้แล้วครับ
ข้าวอะไรลักจาก
ข้าวอะไรรักครับผม
จากที่ไหนครับ
ตาซาลาครับ
จากท่าศาลาอ่า ข้าวอะไรลักตีซ่องดอกอาดอกตัวเดียว นะครับ ที่หนึ่งเป็นรางวัลกล้องตัวไหนครับ
ปลาเกี๊ยวค่ะ
เจ้าปลาเกียว เอ็น เอส ที Farm อ่าเบิ้ลช่วยวันนี้นะ โอเคครับสวัสดีครับ